เนี่ยคือหน้ามินตอนที่ยังไม่มีลูก แล้วนี่ก็คือปัจจุบันนี้ค่ะ อายุน้อยแต่หน้าแก่ไม่ไหวกับปัจจุบันนี้ดูออร่าเพิ่มขึ้นทั้งทั้งที่อายุเพิ่มขึ้น วันนี้จะมาบอกเทคนิคแบบ อยากสวยต้องทำตามค่ะหนึ่งสำคัญเลยนะ เธอต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่มันเป็นแบบน้ำตาลสูงเครื่องดื่มหลีกเลี่ยงให้หมด เพราะว่าขนมหวานพวกนี้เป็นตัวที่ทำลายคอลลาเจนทั้งนั้นเลยจ้าพี่มินทำไมพี่มินหน้าเด็กจัง เพราะว่าฉันแทบจะไม่กินน้ำอัดลมเลยเธอสองคือของทอดของมันจ้ะ เช่นพวกไก่ทอดเฟรนช์ฟรายอะไรอย่างเงี้ยขนมกรุบกรอบที่ผ่านการทอด นานๆ เพราะอาหารพวกนี้มีสารอนุมูลอิสระจ้ะที่ทำลายความเสื่อมของผิวเราทำให้เหี่ยวไวมีตีนกาเร็วนั่นเอง และสามจ้ะก็คือแอลกอฮอล์ค่ะ ซึ่งดิฉันก็เป็นคนดื่มแอลกอฮอล์เช่นกันค่ะ แต่ว่าดื่มไวน์แต่ขอออกตัวก่อนนะ การดื่มไวน์แค่วันละแก้ว ไม่ทำให้ผิวเรามันแบบแย่ขนาดนั้น เผลอๆนะคะ จะทำให้เราดูแบบซูซ่าขึ้น ไม่ใช่ดื่มวันละขวดนะจ๊ะ ดื่มวันละขวดนี่คือแก่เร็วแน่นอนจ้ะ และสิ่งที่มินไม่ค่อยทานเลยนั่นก็คือ อาหารแปรรูปทั้งหลายค่ะ ลูกชิ้นไส้กรอกแฮมตัดหมด เพราะอาหารเหล่านี้เนี่ยจะบอกนะว่าโซเดียมฉ่ำมาก ส่งผลทำให้ร่างกายบวม ตัวบวมหน้าบวม ไม่เชื่อสังเกตดู จะบอกเคล็ดลับนะของมินคือ มินจะดื่มน้ำอย่างน้อยเลยนะ คือวันละสามลิตร ในน้ำสามลิตรเนี่ยจะมีการดื่ม infused water ด้วย เธอมันดีมากเพราะว่าจะช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ดีให้กับลำไส้ แล้วดูหน้ามินตอนนี้กับเมื่อตอนก่อนหน้านี้ตอนที่ไม่มีลูกสักประมาณหกปีเจ็ดปีที่แล้ว กับตอนนี้ค่ะเป็นไงคะสามสิบบวกแล้วแต่หน้ายังเด็กอยู่เลยจ้า อีกอย่างนึงคือการออกกำลังกายก็สำคัญนะ ถ้าสมมติว่าเราออกกำลังกายที่มันดูหนักจนเกินไป ริ้วรอยก็มาไวเพราะว่าเรา react หน้าตาแบบอู้อี้อู้อี้และอีกหนึ่ง trick นั่นก็คือว่าจะต้องเลือกทานพวกโปรตีนให้เพียงพอ และที่สำคัญไขมันก็ต้องทานด้วยนะคะ เช่นพวกไขมันดีอย่างเช่นอะโวคาโดปลาแซลมอนพวกนี้เพราะว่าการที่เรากินไขมันดีเข้าไปเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยดูหน้าเด็กขึ้นค่ะเธออย่าไปกลัวไขมันนะคะ แล้วเพื่อนๆคิดว่ามินหน้าเด็กขึ้นไหมคะถ้าคิดว่าหน้าเด็กขึ้นพิมพ์ว่าหน้าเด็กให้มินหน่อยค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยจะมาบอกว่ามีอาหารไหนบ้างที่ทำให้เราหน้าเด็กขึ้น กินข้าวกันค่ะ อืม น้ำพริกอร่อยมาก